นี้เราจะมาซักรองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะ ขึ้นรานะคะ ลูกค้า ขึ้นราแบบนี้เลยนะคะ ทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะ ขึ้นราหมดเลย เราจะใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบรานะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเล1ส่วน1ต่อ1ได้เลยนะคะ เพราะเป็นรา น้ำแค่พอท่วมพอ แล้วเราก็จะแช่ลงไปอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะว่าคราบรานี้จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ ผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบราที่รองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะ อันนี้เปรียบเทียบไปดูนะคะ ลูกค้าหลุดออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คราบราที่เลอะๆฝังลึกอย่างนี้นะคะ หลุดออกไปหมดเลย ใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบรา นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ